แล้วที่เคยมาป่ะเนี่ย
ผมไม่เคย ไม่รู้อาจารย์เคยป่ะ
เคยมาไหม
ตัวเล็กมาเอานมเร็วเอานมเร็ว เอานมเร็ว
เอ๊ะ
อยู่ดังเดียวกันอยู่สี่คน
เราเคยมาเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่มีคน
ไม่ใช่เคยมาเปล่าเนี่ย
ไม่เคยมา
เคยมาไหม
เคยผู้ใหญ่บอกไม่เคย
เหรอ ผู้ใหญ่เคยมาที่ไหนล่ะ ใช่ไหมอะไรไม่เคยเข้ามา เหรอที่มาเนี่ยล่ะ โอ้อยู่กี่คน กี่คนใช่ไหมนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนี่ เดี๋ยวเอามาชุดหนึ่ง โอ้ย เด็กน้อยเดี๋ยวเอาขนมมาให้ โอ้ มานี่มานี่มานี่ นี่เดี๋ยวของเล่น เดี๋ยวของเล่นให้ ของเล่นมาให้ <coughs> เอา เฮ้ย เอา ทีนี้แล้วโยม รับเลย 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 อืม
อ้าว
ของเล่นยังไง นั่นของเล่น ไม่อะไรเนี่ย ของเล่น ขนม
โอ้เก่งจังเลยเว้ย
นี่ของเล่นเหมือนกันเนี่ย เนี่ย อันนี้ของเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยนี่ของเล่นเนี่ย เนี่ย
คุณนี่เวลาออกไปซื้อของไก่
เนี่ย เห็นไหม เนี่ยนี่ของเล่นเนี่ย
ผมไป
ใช่นี่ไง เนี่ย ปั๊บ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 เนี่ยเห็นป่ะ
นมมานมนมให้นมด้วยเห็นป่ะ
ขนม นี่
เอาไปซื้อให้
นี่
เอา
แรกเลยยอมแลก
เอา
เออ
ของเล็กก็จะเอานมก็จะเอาเอา
เออ อันนี้ตัวเล็ก
ได้ไปด้วย
ไม่เอาห้องเล่นเลยโอ้ย
อันนี้ผ้าน้อง
นี่นะเปิดตรงนี้นะเนี่ยเปิดตรงนี้มันก็จะวิ่งขึ้นไป นี่ปิดไว้ก่อน ไป ครบไหมครบแล้วเนาะ โอเคเอาเข้ามาให้นะ โอเค ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ทำไงก่อน <laughs> ไปแล้วครับ ไป ที่นี่เลยไม่เคยมาเหรอ เฮ้ย
ไม่เราเคยผ่านที่เราเลาะมา
ฮะ ตรงนู้นเคยเข้าไหม
ตอนนี้เรายังไม่เคยมา เราเคยเลาะผ่าน
แล้วตรงนู้นเราเคยเข้าไปยัง
ยัง
เหรอ หรือว่าทางนู้นอ่ะ เหรอ เหรอ เหรอ
สูงนะดูนะ
ไปครับ โอเค หลังที่สองครับ เดี๋ยวเราไป ดูบ้านผู้ยากจนครับ ที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็น องค์ทินะครับ องค์ทิของอำเภอทองผาภูมิเขตอำเภอทองผาภูมิ ก็น่าจะเป็นมอญมั้งครับ นะครับน่าจะเป็นมอญ ครับ ขอจบทริปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าครับ ขอจำเริญพรครับ